With you, I feel invincible.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้
Without, I need you,
ยาสีฟันซอลเฟรช
I need you. Oh, I'm in a symphony. This is a miracle. So sliding doors, you came to me. We're a miracle.
ที่นี่บริษัทวาโก้คอร์ปอเรชั่นเจแปนค่ะ อยู่ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของชุดชั้นในระดับโลก และก็เป็นต้นกำเนิดของชุดชั้นในวาโก้ในประเทศไทยด้วยค่ะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นชุดชั้นในสวยๆละลานตาเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจากชุดชั้นในที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นชุดชั้นในชุดแรกๆของโลกนะคะ จะมีประวัติศาสตร์ มีกำเนิดที่มา แล้วก็วิวัฒนาการอย่างไรมาจนถึงปัจจุบัน และก็ได้พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ และมาดูกันว่ากว่าจะได้ชุดชั้นในสักหนึ่งชุดนั้นจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการออกแบบศึกษาวิจัยค้นคว้าอย่างไรบ้างค่ะ จุดแรกที่มาดูนะคะเป็น Museum of Beauty ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งความสวยงาม
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับชุดชั้นในสัญชาติญี่ปุ่น ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกตั้งแต่การกำเนิดขึ้นในยุคสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง หรือประมาณคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก โดยมิสเตอร์โคอิชิ ซึกาโมโตะ ซึ่งเริ่มจากการขายเครื่องประดับสำหรับสตรี ก่อนที่จะมีผู้ผลิตบราแพดหรือแผ่นรองหน้าอกขึ้นมา ให้บริษัทวาโก้เจแปนคอร์ปอเรชั่นจำกัด ได้ลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายก่อนที่จะพัฒนาเป็นชุดชั้นในในอีก สอง ปีต่อมา หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
こちらはですね、ワコールのブラジャーで一番古い、えー、ワコールに残っているブラジャーで一番古いブラジャーになります。せんきゅうひゃくごじゅういちねんのブラジャーになります。で、先ほどのあのブラパッドを
อืม
このブラジャーの裏側にポケットがついているので、そこに入れていただいて、えー、使う。はい、なのでとてもつけやすくなります。はい。
ในตู้นี้ก็จะเป็นชุดชั้นในตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเก่าที่สุดเท่าที่มีบันทึกไว้ แล้วก็จะค่อยๆเห็นพัฒนาการของชุดชั้นในของผู้หญิงมาเรื่อยๆนะคะ
そしてこちらがせんきゅうひゃくろくじゅうごねんのブラ、えーと、ガードルになります。
และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วาโก้เจแปนก็ได้ผลิตกางเกงซัพพอร์ต
えーとですね、こちらが、
หรือกางเกงกระชับกล้ามเนื้อ
えーと、生地がすごく伸びる素材ができてきたのがせんきゅうひゃくろくじゅうねんだいになりますので、
เพราะเป็นปีแรกที่ญี่ปุ่นสามารถพัฒนาวัสดุที่มีความยืดหยุ่นได้
えーと、日本の
จึงได้นำวัสดุนั้นมาพัฒนาเป็นกางเกงที่เรียกว่าเกลอเดิล
下着が初めて世界で特許を取ったっていう商品になります。
อ๋อไม่น่าถึงได้มีสิทธิบัตร
และได้มีการจดสิทธิบัตรไว้ใน สิบสามประเทศทั่ว
อันนี้เยอะมาก
そうですね、世界でじゅうさんかこく特許を取りました。
โลก และถือเป็นลิขสิทธิ์ที่มีความเก่าแก่มากๆค่ะ
じゅうさん。
ถือเป็นกางเกง ชุดชั้นในผู้หญิงที่เป็นกางเกงยกกระชับอะไรคล้ายๆอย่างนี้ ใช่ อืมเป็นเป็นลิขสิทธิ์ที่แบบเก่าแก่มาก
จากนั้นชุดชั้นในวาโก้ก็ได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ทั้งรูปแบบ วัสดุที่ใช้ในการผลิต และเทคโนโลยีการผลิต จนปัจจุบันไม่ได้มีเฉพาะชุดชั้นในสำหรับผู้หญิงเท่านั้น มีชุดชั้นในสำหรับผู้ชาย และชุดชั้นในสำหรับออกกำลังกายหรือนักกีฬาโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ และนับตั้งแต่ประมาณคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชุดชั้นในสัญชาติญี่ปุ่นนี้ก็กลายเป็นชุดชั้นในยอดนิยมในระบบอุตสาหกรรมระดับชาติ ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยค่ะ
ชุดชั้นในวาโก้นี่เดินทางไปไหนบ้าง
現在約ななじゅうの国と地域でワコールの商品を展開しています。で、このアメリカと、えー、
ยุโรป
ヨーロッパと、えーと、アジア
เอเชีย
がワコールの、えー、三大主要市場になります。
ชุดชั้นในที่เป็น คนสำหรับคนไทยมีความพิเศษไหม มีลักษณะพิเศษไหม
タイはですね、えー、比較的、えー、モールドカップ、シンプルなデザインのものが、えー、好まれるというふうに、えー、考えております。
ไม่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 ได้สีสันมาก ไม่ได้ลูกกวาดมาก ไม่ได้
そこまであの
ลูกไม้มาก
シンプルなデザインのものの方がより好まれるというふうに、はい、考えております。
วาโก้เจแปนเนี่ยจะรู้ได้ยังไงคะว่าแต่ละประเทศชอบอะไรแบบไหนตะกัวถามนอกนอกสคริปต์แล้วเขาทำ
その国や地域に根ざしたマーケティングや商品活動を行っているんですけれども、やはりワコールグループとして、えー、その情報の共有っていうのは、えー、定期的に行っており、そこでどの国がどういったものを好まれているのかっていうのを把握をしています。
ชุดชั้นในของสาวๆทั่วโลกจะมีหลักการคล้ายกันค่ะ คือสวยใส่แล้วกระชับพอดี อกชิดและใส่สบายค่ะ แต่จะแตกต่างกันบ้างเรื่องรสนิยม
นวัตกรรมล่าสุดเลยของชุดชั้นในญี่ปุ่น
เช่นชุดชั้นในของสาวญี่ปุ่นก็จะเน้นน่ารักสดใส
これは
แต่ที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรม
はい、えーと、これは
รุ่นล่าสุดที่ใช้ชื่อว่าซูฮาดะ
裸の裸のような着心地なんだけれども、裸以上に美しいっていうコンセプトではワイヤーに秘密があります。
ที่ดีไซเนอร์สาวคนนี้บอกว่าใส่แล้วเรียบเนียนกับผิว เพราะเปลี่ยนจากการใช้โครงลวดหรือโครงเหล็กที่เราคุ้นเคยเป็นซิลิโคนแทน
いつもはこちらのブラジャーはこういうワイヤーのブラジャーを使ってるんですけれども、
ซึ่งมีความนิ่มและยกกระชับมากกว่า
えーと、この線で支えるのではなくて、
ลักษณะของซิลิโคนที่ใช้ตรงกลางจะหนา ทำหน้าที่เหมือนโครงเหล็ก
今回はこちらのスリーディー銅化フレームを使っています。
ขอบบนและขอบล่างซึ่งสัมผัสกับผิวจะบางและนุ่มกว่า เพื่อให้สวมใส่สบายไม่กดเจ็บค่ะ
อันนี้จะมีความนิ่มถ้าเทียบกับโครงเหล็กนะคะ แล้วก็ ผิวสัมผัสมันก็จะไม่น่ากลัวเท่าโครงเหล็กนะคะ เพราะว่ามันจะนิ่มๆเหมือนพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะ นี่ถือเป็น นวัตกรรมล่าสุดที่ญี่ปุ่น แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องคำนึงถึงในการออกแบบชุดชั้นในคืออะไรคะ
えーっとやっぱり一日中つけていらっしゃるっていう、朝から晩まで同じつけかつけているので、まずはつけ心地が気持ちが悪くないか、フィッティングを一番重視をしているのと、さらにバストをきれいに作って、それは着崩れないようにする設計がまず第一にあります。
ค่ะ แล้วที่ญี่ปุ่นนะคะเขารู้ได้ยังไงคะว่าผู้หญิงมีความต้องการยังไงกับชุดชั้นในชุดชั้นในแบบไหนจะดีจะเหมาะเราทำยังไงบ้างคะ
うーん、いちねんにいっかい、え
ดีไซเนอร์บอกค่ะว่าวาโก้เจแปนจะมีการสำรวจครั้งใหญ่ในแต่ละปี
ーと、調査、あの大きな調査をかけさせていただいて、
ว่าตอนนี้สาวๆญี่ปุ่นต้องการอะไรหรือมีความชอบหรือไม่ชอบอะไร
今のお客様のニーズがどこにあるのかっていうのを、えー、調べさせていただきながら
เพื่อนำมาประกอบกับงานวิจัย
商品の開発を進めています。
ซึ่งเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคว่าจะต้องทำอย่างไรให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
えー、研究と私たちはものを作っている部隊なので、いちねんにいっかい企画のマーケティングの方はやっています。研究をよんじゅうねん以上やっています。
อ๋อมีสองส่วนคือหนึ่ง
ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเอามาประกอบกัน
หนึ่งคือเหมือนสำรวจความต้องการของของสาวๆก่อน กลับมาประกอบกับผลการวิจัย ในส่วนของการวิจัยวิจัยอะไรบ้าง
テーマはあの人間科学研究所さんに、えーと、ちょっと詳しくわからないんですけども、よんまんにん以上のデータがあります。
และจริงๆแล้วตลอด สี่สิบถึงห้าสิบปีที่ผ่านมา มีการเก็บพัฒนาการของกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นผู้หญิงมากกว่า สี่หมื่น
で、
คน
えーと、その中でも
ว่าพัฒนาการของสรีระมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
さんじゅうねん以上にわたって
เพื่อเป็นฐานข้อมูลที่สามารถใช้ตอบโจทย์วิวัฒนาการสรีระของผู้หญิงญี่ปุ่นได้ค่ะ
ひとりの人の成長をしているデータがあるんですけれども、まあ、そういった体型変化の、えー、勉強会をで、ここから。
ห้องนี้เรียกว่าฝ่ายออกแบบและวิจัยผลิตภัณฑ์นะคะ ก่อนที่จะได้ชุดชั้นในสักหนึ่งชุดเนี่ยต้องผ่านห้องนี้ก่อนค่ะ อันนี้อันนี้ห้องอะไรอะคะ
ワコールの人間科学研究所のフィッティングルームになります。
Human Research ค้นคว้าทดลองวิจัยเกี่ยวกับ
สรีระของมนุษย์ค่ะ
สรีระ อ๋อ ก่อนที่จะทำชุดชั้นใน ใช่ไหมคะ ต้องค้นคว้าเรื่องสรีระก่อน
ここでは女性の体を科学的に研究してものづくりに生かすっていう取り組みをしています。
วิจัยด้วยวิธีอะไรบ้างคะ
こちらのさん次元計測装置を使った計測を一つはしております。
อืมใช่ค่ะ หืมวัดสามมิติเลยเหรอคะ
こちらはレーザーを使ってお体に触れることなく人の体を計測する、計測することができる装置になります。
การทำงานของเครื่องนี้จะใช้แสงเลเซอร์ส่งผ่านลำตัวและหน้าอกของผู้หญิงที่เป็นตัวอย่างในแต่ละช่วงวัย โดยแสงเลเซอร์จะอ่านค่าต่างๆออกมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อย่างละเอียด เพื่อให้เจ้าหน้าที่บันทึกและเก็บรวบรวมไว้เป็นข้อมูล เพื่อศึกษาวิจัยและออกแบบชุดชั้นในที่พอดีและเหมาะสมกับผู้หญิงในแต่ละช่วงวัยต่อไปค่ะ และนอกจากเครื่องวัดสามมิติโดยใช้แสงเลเซอร์แล้ว ยังมีการวัดหน้าอกผู้หญิงจริงๆ ด้วยเครื่องมือต่างๆ อย่างละเอียดอีกด้วยค่ะ
ก่อนที่จะออกแบบชุดชั้นในนะคะ เขาก็จะมีการทำศึกษาวิจัยสรีระของผู้หญิงจริงๆค่ะ อันนี้ น้องเขาสาธิตให้ดูก็เลยทำกับหุ่นนะคะ ก็จะมีทั้งการใช้เครื่องวัดแบบสามมิติ การใช้สายวัด แล้วก็เครื่องมือวัด แบบต่างๆ ทั้งความกว้างลำตัว ความหนาลำตัว ความห่างหน้าอก ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการวิจัยที่แม่นยำขนาดนี้ด้วยคะ
そうです。各ね、
อืม
ね、サイズに合った商品をきちんとお届けすることが
อ๋อ
องค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าวิจัยสรีระผู้หญิง ผสมผสานกับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทันสมัยในการผลิตของที่นี่ ถือเป็นต้นแบบของการออกแบบและผลิตชุดชั้นในของบริษัทวาโก้ที่ประเทศไทยค่ะ ช่วงหน้าต่อขอกลับไปเจอกับก้ามปูที่เมืองไทย ไปดูกันต่อนะคะว่าจากต้นแบบแนวคิดนวัตกรรมและกระบวนการผลิตจากญี่ปุ่นจะผลิตออกมาเป็นชุดชั้นในที่สวยงาม และเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงไทยได้อย่างไรค่ะ